สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้เรามาเจอเจอแล้วนะคะ ทานกาแฟค่ะ กาแฟนะคะ <coughs> โสมผสมคอลลาเจนค่ะนี่ค่ะ ใครที่ข้อเข่าไม่ดีนะคะ ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะคะ ขาดคอลลาเจนนะคะ นี่ค่ะ ทานตัวนี้นะคะ มีทั้งโสมมีทั้งคอลลาเจนนะคะ ทานแล้วดีค่ะ ข้อเข่าคุณก็จะไม่ดังก๊อบแก๊บนะคะนี่ค่ะ สบายค่ะ เข่าไม่ปวดนะคะ นี่ค่ะ ทานดีค่ะตัวนี้ อันนี้ <coughs> ใครที่เป็นนิ้วล็อกนิ้วชานะคะ นี่ค่ะ นิ้วล็อกนิ้วชานูทรีพลัสค่ะ ฉันก็จะผสมกันลงไปเลย <coughs> แก้วเดียวกันเลยขี้เกียจมาชงสองแก้วนะคะ แก้วเดียวเลยผสมกันลงไป นี่ค่ะ นูทรีพลัสนิ้วล็อกนิ้วชาเป็นแหนบชานะคะ นอนกลางคืนชอบเป็นแหนบชานะคะ นี่ค่ะขาบิดขาปั้นนะคะนี่ค่ะ ทานตัวนี้เลยค่ะ ดีสุดยอดตั้งแต่ฉันทานนี่ ค่ะฉันก็ไม่เป็นตะคริวนะคะนี่ค่ะ ไม่เป็นตะคริวนิ้วที่เคยล็อกนี่ก็หายแล้วนะคะนี่ค่ะ ดีค่ะสุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะ ฉันทานสองตัวเนี่ยคู่กันค่ะ ตอบโจทย์มากๆค่ะ อันนี้คอลลาเจนนะคะโสมผสมคอลลาเจนที่ปวดเข่านะคะ นี่ตามข้อต่อนะคะ อันนี้นิ้วล็อกนิ้วชานะคะ ฉันจะทานทุกวันเป็นประจำค่ะนี่ค่ะ ทุกวันนะคะนี่ค่ะ มีของดีมาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะเพื่อนๆใครที่เป็นเหมือนฉันนะคะพวกนิ้วโรงนิ้วล็อกนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ปวดขาหัวเข่านะคะ เดินเหินไม่ไหวนะคะ นี่ทานตัวนี้เลยนะคะ นี่สองตัวคู่กันนะคะ สุดยอดเลยค่ะ มือไม้ที่แข้งขาเราที่มันปวดตามข้อตามอะไรนะคะ มันจะไปดูแลเรานะคะ เพราะมันมีคอลลาเจนในนี้นะคะ เพื่อนๆ ใครสนใจก็ทักทายนะคะ มีของดีมาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ